ครับวันนี้ก็อยู่กับช่องพงพิมานฟาร์ม และวันนี้เราจะมา เยี่ยมชมน้องหวานใจกันนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ ผมเป็นวันหยุดครับเดี๋ยวอยู่ฟาร์มก็เลยว่าจะมาถ่าย อนาคตแม่พันธุ์นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ตัวนี้ยังเป็นควายน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก่อนที่จะไป หูจักประวัติเพิ่นกะ ขอแสดงความ เป็นห่วงและก็เสียใจครับพี่น้องที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทั้ง โซนสุรินทร์แล้วก็ใกล้เคียงเนาะ ตอนนี้รับผลกระทบเรื่องโรคระบาดนะครับ ก็งัวควายล้มตายหลายครับพี่น้อง ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ได้ ตรวจสอบนะครับว่ามันเป็นเพราะหยังแล้วก็แจ้งให้ทราบ เพื่อ พี่น้อง ทั้งภาคอื่นหรือทั่วประเทศเพิ่นจะได้ระมัดระวังนะครับแล้วก็เยียวยาผู้ที่ประสบเหตุนะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้พี่น้องน้ำท่วมนะครับทั้งภาคใต้ทั้งหาดใหญ่สงขลานะครับ ให้กลับมาใช้ชีวิตได้ปกตินะครับเนาะ โอเคครับวันนี้จะมาอัปเดต สาวน้อยครับสาวน้อยแต่ว่าเพิ่นตัวใหญ่ครับ หันมาพี่ลูก สาวน้อยตัวนี้เพิ่นชื่อน้องหวานใจครับพี่น้อง น้องหวานใจกะ ผมมีโอกาสได้เห็นเพิ่นตอน ผมไปถ่ายคลิปนะครับให้พี่น้องทางทางอำเภอนาเยียนะครับคือ คอกของแม่ขวัญนะครับ ก้องกิติฟาร์มนะครับอยู่อำเภอนาเยียนะครับ ก็ตอนไปเห็นเพิ่นน่ะก็คือเพิ่นได้อายุประมาณสิบแปดเดือนครับพี่น้องก็คือปีครึ่ง ครับตอนนั้นก็เห็นแบบแรกก็โดดเด่นอยู่ครับ โดดเด่นเลยสำหรับควายที่อายุปีครึ่งนะครับ ก็มักแต่พูดแล้วพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็มาอยู่กับพ่อนิดอยู่อยู่เดือนหนึงนะครับแล้วจังย้ายมาอยู่นำผมนะครับ เอ่อ น้องหวานใจนี่ย้ายมาอยู่นำผมตอนวันแม่พอดีครับสิงหาหกแปดนะครับ ตอนนี้ก็ สิ้นเดือนพฤศจิกาพอดีครับพี่น้องก็ประมาณสามเดือนกว่าๆนะครับ ก็ตั้งแต่มาอยู่นำผมก็พัฒนาการถือว่ามาดีครับ ตอนผมไปรับโตเพิ่นมาน่ะ เอ่อความสูงหนึ่งร้อยสี่สิบหกครับพี่น้อง แต่ตอนนี้ผมวัดก่อนก่อนที่เราจะถ่ายนี่คือหนึ่งร้อยห้าสิบบ่ขาดครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบ่ขาดถือว่าพัฒนาการมาดีครับสำหรับควาย อายุตอนนี้ก็ยี่สิบสามเดือนครับพี่น้องยังบ่เต็มสองปีนะครับ อ่าน้องหวานใจกับ เพิ่นเป็นลูกคอกของแม่ขวัญครับ อ่าแม่แม่ของเพิ่นน่ะชื่อแม่หมูทองนะครับแม่หมูทองเนี่ยเป็น เป็นสายอีสาน อ่าแต่มีความอ่างนะครับสีผิวของแม่เพิ่นก็สีแบบนี้ละสีออกดอกเหล้าคือจังน้องหวานใจนี่แหละ สูงร้อยสี่สิบห้าแม่เพิ่นแต่ว่าอ่างแห้งครับ น้องหวานใจนี่เป็นลูกตัวที่สองของแม่หมูทองนะครับ ตัวแรกก็คือ เจ้าการกล้วยนะครับตัวนั้นเป็นตัวผู้นะครับลูก ยกจูเนียร์นะครับได้มีโอกาสย้ายไปอยู่กับพิวุฒนะครับ ก๋วยเตี๋ยวสามเดชนะครับทางอำเภออำเภอเดชนะครับ อ่าตัวน้องหวานใจนี่เป็นตัวที่สองนะครับตัวที่สามกะ เห็นเพิ่นว่าเป็นลูกฟ้าประท่านครับเป็นตัวผู้เนี่ยผมกะถ้า ถ้าผิดพลาดจังใดก็ขออภัยเนาะแล้วก็ตัวที่สี่ในท้องของแม่หมูทองคือเป็นลูกฉลามชนนะครับ โอเคส่วนพ่อของน้องหวานใจคือเจ้าบิ๊กอุบลนะครับ บิ๊กอุบลของปีเชนคมนะครับอยู่วารินนะครับ บิ๊กอุบลก็เป็นลูกของบิ๊กอุทัยครับพี่น้อง นั่นว่า น้องหวานใจเนี่ยก็เป็นลูกสาวของบิ๊กอุทัยกับแม่หมูทองนะครับ อ่า ช่วงที่เพิ่นมาอยู่น้ำผมได้เดือนกว่าๆนี่ก็มีโอกาสได้ไปย่างสนามครับพี่น้อง ย่างสนามอยู่งานประกวดลุ่มน้ำชีครับ ตอนนั้นมา ก็บ่ได้เฮ็ดเนื้อเฮ็ดตัวปานใดครับก็ตามสภาพบ่ได้อัดบ่ได้เร่งเพิ่นปานใด นะครับก็ไปตามสภาพ ก็ถือว่าน่าพอใจครับก็ติดรางวัลชมเชยมานะครับ ได้ถ้วยมานำเพิ่นอยู่ครับ แต่หลังจากงานประกวดแล้วผมก็มาบำรุงเพิ่นแหน่คือ เพิ่นก็กินเองกินเก่งครับกินหญ้ากินฟางนี่แหละแล้วก็เสริม หัวอาหารแหน่ก็คือ อ่าให้มื้อละประมาณสองถ้วยครับพี่น้อง ครับ แต่ตอนเข้าสนามตอนนั้นกรรมการเพิ่นกะ ให้คำแนะนำมาพัฒนาต่อคือ เรื่องท่าทางการยืนนะครับ แล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อด้าน ด้านท้ายแหน่จักหน่อยนะครับส่วนหน้าตากรรมการว่ากะ งามสมกับเป็นควายแม่นะครับหน้าตากับวงเขารับกันนะครับ นี่ผมกะเลี้ยงเพิ่นเป็นพิเศษแน่คู่กับเพชรผู้จองนะครับกะเช้าก็ออกกำลังกายให้เพิ่นแล่นนะครับ แล่นแล้วก็เล่นโคลนเล่นน้ำไป กะความตั้งใจคือ คือว่าอยากพาเพิ่นย่างสนามอีกจักรอบนึงนะครับ อีกจักเทื่อนึงแต่ว่าอาจจะไปใกล้ๆที่ที่เพิ่นจัดนะครับ อ่าเพราะว่าได้มีโอกาสไปสนาม แต่ละเทื่อนี่ นับถือใจพี่น้องชาวควายแห่งครับเพราะว่าไปแต่ละเทื่อนี่เมื่อย เมื่อยทั้งคนทั้งควายนะครับแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายทั้ง ทั้งค่ารถค่าอยู่ค่ากินค่าที่พักนะครับแต่ก็ยอมใจ ใจมัก พี่น้องก็เลยไปเนาะ โอเคพ่อย่างสนามแล้วก็ อาจจะเป็นแม่บอกแล้วครับที่นี่ เพราะว่าผมก็เฮ็ดงานประจำนำก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดนะครับ ช่วงนี้จะสิ้นปีก็เร่งยอดบ่ได้ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเลยครับ อาจจะเป็นต้นต้นปีจะเริ่ม ไปเลาะถ่าย คลิปของพี่น้อง อยู่คอกต่างๆให้ได้ชมอีกนะครับ แล้วก็ถ้าพี่น้องอยากเบิ่งตัวจริงของน้องหวานใจก็เข้ามารับชมนะครับเด้ออยู่ฟาร์มก็ได้ครับ พงพิมานฟาร์มนะครับ อยู่บ้านฟังเพ ตำบลพรสวรรค์อำเภอนาจะหลวยครับผม จังหวัดอุบลนะครับหรือโทรเข้ามาก็ได้ครับเบอร์ศูนย์ แปด สี่ครับเจ็ด แปด เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้านะครับ ถ้าผมบ่อยู่กับแม่ก็ได้ครับเบอร์ศูนย์ แปด ห้านะครับสาม ศูนย์ หกครับหนึ่ง เจ็ด สี่ สองนะครับผม จังไดก็ถ้ามีโอกาสไปสนามเห็นน้องหวานใจก็เข้ามาทักทายหรือขอถ่ายรูปได้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตากล้องถ่ายวนให้พี่น้องเขาเบิ่งอีกจักรอบนะครับ ทุกมือผมก็จะโยงเพิ่นมือละประมาณชั่วโมงนึงครับเพื่อเพิ่มความนิ่งเพิ่น ให้เพิ่นนิ่งแน่เวลาเข้าสนามจะบ่ตื่นครับ ผมก็เป็นเทื่อแรกครับพี่น้องที่ได้มีโอกาสจูงควายลงสนามประกวดนะครับที่ ที่เข้าร่วมการแข่งขันจริงๆนะครับบ่แม่นโชว์นะครับ ก็คือพาน้องหวานใจแหละครับไปประกวดอยู่สารคาม ตอนแรกก็ตั้งใจว่าเขาเขาไปร่วมเอาประสบการณ์แต่ติดรางวัลชมเชยมากอ่ะ ก็ดีใจครับครอบครัว ดีใจนะครับ อันนี้ถ่ายตอนบ่ายๆครับพี่น้องบ่ายสามล่ะสิสี่โมงเพิ่นเริ่มฮ้อนแน่จักหน่อย ครับ กกหางก็ยาวดีครับ หางยาวดี ให้ฝากพี่น้องติดตามนำครับผม สำหรับน้องหวานใจเนาะ ขี่จังใดผมจะอัปเดตพัฒนาการเพิ่นให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ยังบ่ถึงสองปีครับพี่น้องยี่สิบสามเดือนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบผ่านแล้ว เมื่อกี้มาจูงน้องดูสิลูก
พักเบรก
อ่ามาจูงน้องก่อน
มีอาหารมา
แล้วก็บายบายผู้ชมด้วย
พักเบรก
อ่าจูงน้อง อ่าจูงเดินเลยครับแล้วก็บายบายผู้ชมด้วยนู่นนู่นนู่นกล้องอยู่นู่น บายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ฝากติดตามน้องหวานใจด้วยครับ
ฝากติดตามน้องหวานใจด้วยนะครับ
โอเคบายบายครับพี่น้องครับ
บ๊ายบายครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อ่าพอแล้วลูกมาให้พ่อมา
นี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าผมไปคอกไหนอีก ฝากก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ
ครับ